100 สิ่งที่อยากจะทำก่อนจะกลายเป็นซอมบี้ ตอนที่ 1 เริ่มเรื่องมา เทนโดอากิระ พระเอกของเรื่อง กำลังนั่งดูหนังซอมบี้แล้วก็กินบะหมี่ถ้วยไปพลางบ่นว่า เมื่อเทียบกับฉัน ที่ทำงานแล้วแบบนั้นมันสวรรค์ชัดๆเลย โอ้ บ้าเอ้ย ต้องเข้านอนแล้วสิ พร้อมกับหันไปดูนาฬิกา ขณะนี้เวลา ตีสาม 58 นาที พรุ่งนี้ต้อง ตื่นไปทำงานอีก ไม่อยากไปทำงานเลย เมื่อ3 ปีก่อน เขาคนนี้คือเทนโดคุง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเขาจะทำงานเป็นผู้จัดการแผนก ฝ่ายผลิตของเรา หวังว่าทุกคนคงจะเข้าเขาได้นะ คุณลุงท่านหนึ่งได้แนะนำตัวพระเอก ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ตั้งแต่ที่เรามาทำงานที่นี่ความประทับใจแรกของเราก็คือบรรยากาศที่ ดูมีบรรยากาศสดชื่นมาก พระเอกพลางคิดในใจ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ถ้าเราทำงานให้บริษัทนี้ เราอาจจะได้พบกับนักแสดง ดาราดังก็ได้ โต๊ะทำงานของนายอยู่ตรงนั้นน่ะ ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจเราก็ถามโคสุกิคุงหัวหน้านายได้เลย ครับผม พระเอกกล่าวตอบรับ ฉันจะดูแลนายเอง โคสุกิคุงตอบรับ ฮะ ขอโทษด้วยครับ พระเอกทำท่าตกใจพลางหันไปมอง ยินดีได้รู้จักค่ะ ฉันชื่อโอโทริซังจากแผนกบัญชีค่ะ หญิงสาวกล่าวแนะนำตัว ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ โคตรน่ารัก พระเอกคิดในใจ ชนแก้ว นี่ จบมาจากมหาลัยอะไรเหรอ เทนโดคุง พนักงานบริษัท รุ่นพี่ได้กล่าว มหาวิทยาลัยเคครับ โอ้ มหาวิทยาลัยดังเลยไม่ใช่เหรอ มีแฟนหรือยังเราอ่ะ ยังเลยครับ เฮ้เฮ้เฮ้ เท่แบบนี้แล้ว ทำไมยังไม่มีแฟนอีกล่ะ เอ๊ะ คนอย่างผมมันไม่น่ามีอะไรดีหรอกครับ พระเอกกล่าวเขินๆ นี่ เวลาแบบนี้ไม่ต้องแต่งตัวให้มันสุภาพก็ได้นะ โอ้ครับ แต่เวลาผมแต่งตัวแบบนี้มันทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นดีอะครับ เล่นกีฬาอะไรบ้างอะเราอะ อ๋อ เล่นรักบี้จนจบมหาวิทยาลัยครับ รักบี้เหรอ เท่ไปเลยนี่ งั้นหมายความว่าเราก็พึ่งพาเธอได้ใช่ไหม หึ พระเอกทำหน้างงๆ พลางมองไปที่ โอโทริซัง อย่างเขินๆ โอโทริซังก็ยกแก้วพร้อมกับยิ้มให้ คุณโอโทริซังน่ารักมากๆเลย บอกได้เลยว่าเนี่ย เธอสเปคเราเลย ความรักในที่ทำงานเนี่ย จะเกิดขึ้นกับเราไหมนะ ถ้าเกิดว่าเราเดินกลับบ้าน พร้อมกับหญิงที่สวยแบบนั้น ดีละ เราจะต้องทำงานให้ดีเข้าไว้ เพื่อให้เธอเห็นว่าเราเป็นผู้ชายที่ดีขนาดไหน เอาละ วันนี้ควรพอแค่นี้ก่อน โอ้ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆ พรุ่งนี้ผมก็ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ พระเอกพัง พูด หลังจากที่งานสังสรรค์จบลง โอ้ ถ้างั้นกลับไปทำงานกันเถอะ ครับ พระเอกตอบรับ แตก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 พระเอกก็นั่ง พิมพ์ งานของพระเอกไปเรื่อยๆ ทั้งวันทั้งคืนของวันแรก นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้น แบบนี้มันเป็นเรื่องปกติเหรอวะเนี่ย เช้าวันต่อมาเราก็ทำงานเหมือนเดิม อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ เสียงทักทาย ยามออฟฟิศตอนเช้า นี่เราจะได้ นอนตอนไหนเนี่ย ฉันไปซื้อมื้อเย็นก่อนนะ เพื่อนร่วมงานกล่าวทักทายพระเอก หรือว่า วันนี้เราจะไม่ได้กลับบ้านงั้นเหรอ เฮ้ย ท้ายที่สุดเราก็ได้รับอนุญาตให้กลับบ้านได้แค่2วันเท่านั้น <sighs> นี่มัน บริษัทนรกชัดๆ พระเอกพูดพลางล้มตัวลงนอน เราเป็นคนเลือกงานนี้เองฮะ <sighs> นี่เราต้องไปจากบ้านอีกกี่วันละเนี่ย ไม่อยากทำงานเลย เฮ้ย เราพูดอะไรออกไปเนี่ย เราก็แค่ต้องเคยชินกับมัน เราเป็นคนเลือกงานนี้เองนี่ เราต้องทำงานเพื่อข้อเสนอนั่น ต้องมีความมุ่งมั่นสิ แสดงให้พวกเขาเห็นว่า กีฬาที่เราเคยเล่นมาไม่ได้สูญเปล่า ตึ้ม พระเอกเปิดประตูไปพร้อมพูดกับว่าอรุณสวัสดิ์ครับทุกคน แน่นอนว่าบริษัทของเรานั้นมีสวัสดิการพนักงาน โอ้โห แน่นอนว่าเธอจะได้ทำงานล่วงเวลา เธอหยุดวันหยุด ในวันเกิดของตัวเองด้วยใช่ไหม ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย พนักงานบริษัทของเรานั้นทำงานเพื่อแข่งขันกัน เฮ้เฮ้ นี่เดือนที่แล้วนายทำงานร่วมเวลามาแล้วกี่ชั่วโมงอะ มากกว่า 9,000 ฮะ 9,000 แกทำมากี่ชั่วโมงฟะ บริษัทของเราก็มีคนที่ทำงานมาแล้วเช่น แบบนานแล้วเช่นเดียวกัน แน่นอน จะให้ฉันเลี้ยงข้าวก็ได้นะ แต่ฉันเป็นแบบนี้แค่ ฉันทำงานที่นี่มา5 ปีแล้วนะ ฉันมีเงินเดือนเยอะกว่าเธออีกนะ ทาเคจิซังมักจะพูดแบบนี้กับเราเสมอ เงินเดือนของเขาคือ 58,000 ต่อเดือน ส่วนหัวหน้าโคสุกิซัง หัวหน้าของเรานั้น จะถามอะไรนักหนา แก้ปัญหาตัวเองไม่ได้หรือไงวะ ทำบ้าอะไรเนี่ย หยุดถามจามใจตัวเองสักที ไปได้เลยเว้ย โคสุกิซัง หัวหน้าที่ชอบดูเหมือนจะขี้หงุดหงิดทุกวันเลย ออกไปเลยไป กลับบ้านไปเลย มันเธอจะไปไหนนะ เขานั้นใช้พลังงานไปมากในการอบรมพนักงานคนอื่นๆ พนักงานทุกคนยังคงต้องดูแลสุขภาพตัวเองอยู่เสมอ การดูแลสุขภาพก็จำเป็นนะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของงานเหมือนกัน พูดไป ยกเครื่องดื่มชูกำลัง ดื่มไป 2 ปีต่อมา พระเอกของเราเริ่มมีหน้าที่ โทรมๆแล้วพลางบ่นว่า บ้าเอ้ย ครั้งสุดท้ายที่เราได้อาบน้ำคือตอนไหนกันนะ สงสัยวันนี้คงต้องกลับดึกแน่เลย เทนโด ตรวจสอบไฟล์ใหม่ที่เราเพิ่งได้มาด้วย หัวหน้าจอมดุได้กล่าว ครับครับครับ เรายังอยู่ตรงนี้สินะ จะเป็นระเบิดหรือปืนใหญ่ก็ได้ ช่วยมาบึ้มบริษัทนี้หน่อยได้มั้ย นี่จ้ะเทนโดคุง พอดีเห็นว่าเธอยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเนี่ยเลยเอามาให้ รับไปสิจ๊ะ พนักงานสาวคนสวยที่ พระเอก แอบมองอยู่ตลอด พูด โอ้ คุณ โอโทริซัง ขอบคุณมากครับ นี่คือเหตุผลเดียวที่เราทำงานยังมึง อยู่ในบริษัทนี้ พยายามเข้านะ แต่ว่า เธอกับประธานนั้นเป็นแฟนกัน โอโทริคุ ช่วยมาในทางนี้สักหน่อยเดี๋ยวจะได้ไหม ประธานบริษัทเรียก พร้อมกับเรียกโอโทริคุงเข้าไปในห้อง อ๋อ ไม่ได้นะคะท่านประธาน ไม่เป็นไร ไม่มีใครได้ยินหรอก กูได้ยินอยู่นะเฟ้ย ทำไมเราต้องทำงานในที่แบบนั้นด้วยนะ ควรจะเปลี่ยนงานดีไหม แต่ว่าตอนนี้จะไปหางานจากที่ไหนกันล่ะ บวกกับถ้าเราลาออกจากงานที่นี่ จะทำให้รุ่นพี่ที่บริษัทมีปัญหาด้วยสิ เมื่อเทียบกับพนักงานบริษัทอื่นแล้ว ถือว่าเรานั้นไม่ได้ทำอะไรเลย <coughs> ขอโทษด้วยนะ ความเบลอของพระเอก เดินไปชนตู้ใส่จดหมายพร้อมกับ ก้มหน้าขอโทษ <laughs> 3 ปีต่อมา ไม่อยากไปทำงานเลย พระเอกบ่นเหมือนเดิม ฮะ ฉันสัญญากับหัวหน้าไปแล้วว่าจะให้หลานสาวของเขา โผล่มาในโฆษณาน่ะ เธอช่วยเขียนบทที่เหมาะให้กับเด็กคนนั้นหน่อยได้ไหม คุณลุงหัวหน้ากล่าว อีกแล้วเหรอ นี่ก็ปาไปครั้งที่5แล้วนะ นั่นคือสิ่งที่เธอตอบฉันเหรอ เอาล่ะ จะเอาแบบนี้ใช่ไหม หัวหน้าได้กล่าวขึ้น ขอโทษครับ เดี๋ยวจะรีบทำงานให้เสร็จภายในวันนี้ล่ะครับ เฮ้ย เราเพิ่งตอบรับข้อเสนอไปแล้วงั้นเหรอเนี่ย โอ้ตายแล้วเรา แล้วเราจะขอโทษเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงดี ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่ตรงนี้ล่ะ พรุ่งนี้เราก็อาจจะไม่ต้องไปทำงานแล้ว พนักงานนั้นต้องทำงานล่วงเวลา เกินเวลาตลอด และพวกเขาคิดว่าไม่สามารถลาออกจากงานได้ และในกรณีที่ร้ายที่สุดคือ พวกเขาจะเป็นโรคซึมเศร้า โฆษณาในทีวี บริษัทนรก ฟังดูหยาบจังเลยแฮะ 6 โมงแล้วเหรอเนี่ย ไม่อยากจะตื่นไปทำงาน ไม่อยากจะตื่นไปทำงานเลยเว้ย พระเอกพูดไปพลาง แปรงฟันไปพลาง แล้วก็แต่งตัวฝ่ากองขยะที่สุมอยู่ท่วมออกจากห้อง เตรียมตัวไปทำงาน โอ้ย บ้าเอ้ย ลืมจ่ายค่าที่จอดรถจักรยานงั้นเหรอ โอ้ 2 เดือนที่แล้วด้วยสิ นี่คุณเจ้าของบ้านตื่นยังครับ เน่เน่เน่คุณครับ อยู่หรือเปล่า โอ้แย่แล้ว แบบนี้ต้องไปทำงานสายได้เลย ขออนุญาตครับ เกี่ยวกับที่จอดรถจักรยาน ผมจะ โอ้ คุณเจ้าของร้านกลายเป็นซอมบี้ โอ้โอ้โอ้พระเอกพูดพลางตกใจ โอ้โอ้โหนี่มันอะไรกันวะเนี่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้น ซอมบี้ เจ้าพวกนั้นเป็นซอมบี้ไม่ใช่เหรอ ทำยังไงดี เราควรทำยังไงดี ขืนเป็นแบบนี้ เราต้องไปทำงานสายแน่เลย เดี๋ยวสิ ถ้าเป็นแบบนี้ก็หมายความว่า เราไม่ต้องไปทำงาน สุดยอดไปเลยโว้ย เมื่อวานสิ่งที่เราได้เห็นก็คือ หน้าจอที่ล้อมรอบไปด้วยหมอกสีดำ ท้องฟ้าที่สว่างสดใส ต้นไม้ที่เขียวขจี แล้วก็เลือดสีแดงสดใส ทำไมโลกของเราถึงเต็มไปด้วยสีที่สดใสพวกนี้กัน งดงามจริงๆ ไม่ได้ไปทำงานในวันนี้รู้สึกดีชะมัดเลย พระเอกกล่าว ระหว่างที่นอนเล่นบนดาดฟ้าที่รายล้อมไปด้วยซอมบี้ ว่าแต่วันนี้เราจะทำอะไรดีนะ อยากไปซื้อบิ๊กไบค์คันใหญ่ๆ ดูอะไรที่เกี่ยวกับเกาะ ไปโดดร่มแล้วก็ดื่มเบียร์ระหว่างดูหนัง มีหลายอย่างเลยที่เราอยากจะทำ แต่เราก็จะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลย <laughs> คุณโอโทริซังคงจะปลอดภัยนะ เรามักจะยุ่งอยู่กับชมรมเสมอ เพราะแบบนั้นเราเลยไม่ค่อยได้ไปหาผู้หญิงสักเท่าไหร่ บวกกับว่าเราเรียนโรงเรียนชายล้วนด้วย ถ้าจำไม่ผิดจะมีรายชื่อพนักงานอยู่นี่นา อยากรู้จังเลยว่าโอโทริซังอยู่ที่ไหน บ้านะ แล้วอารยะ ฮะ แถวอารยะคุชิงั้นเหรอ มันโคตรใกล้เลย แม้ว่าเธอจะมีแฟนแล้วก็ตาม แต่ถ้าเราไม่ยอมรับความรู้สึกของเราที่มีต่อเธอตลอด3ปีแบบนี้ ให้โดนซอมบี้กินยังจะดีกว่า เราควรจะหาเส้นทางที่มีซอมบี้ไม่เยอะ ดูเหมือนว่าทางนี้จะปลอดภัยกว่าแฮะ แต่เราปั่นไปถึงด้วยจักรยานของเรางั้นเหรอ บ้าเอ้ย เวลาแบบนี้อยากได้รถสักคันจัง และภาพก็ตัดมาที่ห้องของผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่ง มันเกิดอะไรขึ้น พวกเราต้องไปหาที่ปลอดภัยก่อน ข้างนอกนั้นมีซอมบี้อยู่เต็มไปเลย จบแล้ว นี่มันไม่ต่างอะไรกับวันสิ้นโลกเลย น้อย เราควรจะทำยังไงดี ฮะ นายทำอะไรของเนยเนี่ย คือตรงนี้บันไดมันเต็มไปด้วยซอมบี้นะครับ เลยใช้วิธีนี้แทน อาคิระพูด เข้ามาข้างในเดี๋ยวนี้เลย ตรงนี้มันปลอดภัยกว่า <laughs> ไม่อะครับขอบคุณ พอดีว่าผมมีเรื่องที่จะต้องไปทำ ตอนนี้งั้นเหรอ อ๋อ จริงสิ ระหว่างตอนกลับผมคิดว่าจะแวะร้านสะดวกซื้อสักหน่อย เดี๋ยวผมเอาสิ่งที่จำเป็นมาให้นะครับ เช่นมาม่ากระป๋องกับไฟฉาย อาคิระพูด ถ้าเป็นแบบนั้นก็รบกวนด้วยนะ ขอกระดาษชำระด้วยนะ โอ้ ได้เลยครับ แล้วอาคิระก็ค่อยๆกระโดดลงไป ปึ๊บ หยิบจักรยานมาระหว่างนั้นก็คือ ซอมบี้วิ่งตามมาทั้งถนนเลย รอผมก่อนนะ คุณโอโทริซัง โอ้โห คือมันจะโดนซอมบี้กินอยู่แล้ว มันยังห่วงไปหาผู้หญิงอีก ก็อย่างว่านะ ก่อนจะตายก็ขอทำนะ ตรงนี้สินะ บ้าจริง เราเริ่มรู้สึกประหม่าแล้วสิ ไอเราก็ไม่เคยชวนคุณโอโทริซังไปเที่ยวด้วยสิ นี่เรามาหาเธอแบบเงียบๆนี่ เธอคงไม่ว่าอะไรหรอกนะ เธอจะแจ้งตำรวจจับว่าเราเป็นโรคจิตไหมนะ เอ๊ะ แต่ตำรวจก็โดนกินตายไปแล้วนี่นา ไม่สิ เราก็แค่ยืนยันว่าเธอปลอดภัยดี ไม่ได้คิดอะไรทำอะไรแปลกๆใช่แล้ว ใช่แล้ว ใช่แล้ว เราต้องยืนยันว่าเธอปลอดภัย อาคิระเปิดประตูไป ซึ่งประตูก็ไม่ได้ล็อก ขออนุญาตครับ ฮะ ประธาน ประธานครับ ผมมีเรื่องสำคัญที่อยากจะคุยกับคุณ พอจะมีเวลาสักเดี๋ยวไหมครับ งานที่บริษัทของคุณนั้นหนักมากจนทำให้ผมลืมไปเลยว่าชีวิตธรรมดาของคนเราเป็นแบบไหน ผมไม่รู้เลยว่าผมต้องทำงาน และทำไมผมถึงต้องทำงานแบบที่นั่น ขอโทษทุกปัญหาที่ผมสร้างให้ ผมจะหาทางเดินของผมเอง ดังนั้น ผมมาที่นี่เพื่อจะบอกคุณว่าลาออกครับ ผมอยากจะขอบคุณคุณมาก ที่นำผมไปในทางที่ผิด ถึงนี่จะเป็นความเห็นแก่ตัวของผม ดังนั้นผมจึงอยากให้ประธานเข้าใจผมบ้าง ตูม อาคิระพุ่งชนประธานออกไป ทะลุประตูไปเลย โอ้ คุณโอโทริซัง โอโทริซังกลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว ตั้งแต่วันที่ผมได้พบคุณเป็นครั้งแรก ผมอยากจะบอกคุณรู้ไว้ว่า ผมนั้นรักคุณมาโดยตลอด ไปแล้วเว้ย อากิระพูด พร้อมทั้งวิ่งหนี ทางคนสวยไปแล้ว ลาก่อนนะครับ ผู้หญิงที่ผมรัก โอ้โห ระหว่างนั้น อากิระก็ได้ไปแวะซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อของซื้ออะไรมาเต็มเลย แล้วก็ขี่จักรยานกลับบ้านแล้วพลางบ่นไปว่า รู้สึกว่าจะได้เห็นหน้าตกของคุณ โอโทริซังนิดหน่อยแฮะ แล้วหลังจากนี้เราจะทำอะไรต่อดีล่ะ วันพรุ่งนี้วันต่อไปสัปดาห์ต่อไปไม่ต้องไปทำงานอีกแล้ว นี่มันเหมือนฝันชัดๆเลย เราจะต้องทำเรื่องสนุกที่มันสนุกและสนุกยิ่งขึ้นไปอีก จะใช้ช่วงเวลาวันหยุดแบบนี้ให้คุ้มค่าไปเลย ขี่ไปพลาง ซอมบี้ไล่เป็นฝูงไปทาง และการ์ตูนเรื่อง 100 เรื่องที่อยากจะทำก่อนจะกลายเป็นซอมบี้ก็ได้จบลง